มาแล้วลูกสาวมาแล้วป้า วันนี้สวยมาก
มันใส่ชุดไหมครับ พ่อได้ตัวไปเพื่อโชว์
แต่งตัวแปลว่าขอทาง แต่งตัวหรือสิขอฟ้ากันเนี่ย
โบโล ท่าอย่างเดียว เออ
ป๊าป๊า
เออ
ป๊า
ผู้ลูกกันสวยๆอยู่แต่ว่าผู้พอผัดแก้มมา โอ้ยบ้านแม่
อย่าหันมาที่ล่ะ
เออ
โอ้
สิพาหมูติดเหลืองในแนวนี่
หันมาก็เห็นด่างพ่อ
โบโล
ได้ด่าวานา
ใช่ไหม
กับเพิ่นกับแก่
บ่ได้ยินดอกบ่ได้ยินดอกเอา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  เฮ้ยอ่ะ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 
เดี๋ยวให้พี่เขาเย็บกระโปรงให้ข้างหลังแป๊บนึง
พ่อติดลิขสิทธิ์อยู่บ่ค่ะเพลงนี้
ไม่รู้
บอกใจบอกใจบอกใจหลายๆ
อ่าเฮ้เฮ้
เออ
มันบ่ชัดดอก มันอูอูมันอู
โอ้ไว้อยู่แล้วเขาเลยหันเป็นยกว่าให้
ปาดเออ
แหวนก็มีโซ่พร้อมอย่างดีแท้
เล่นกระซางมัน
ไม่ใช่กำลังทำการผ่าตัดนะ คนหลายบ่จ้ะพ่อคนหลายบ่
พอดี ไม่เยอะมากไม่น้อยเยอะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจับให้น้องตรงไหน เย็บ
แมนแมน
ครับ
อย่าง
เย็บด้านหลังนะลูกเย็บด้านหลัง
เอามาไอ้ถือให้ให้หนูถือซอยบ่ค่ะ
เออให้มันเท่าสินะ แต่ว่าไม่เอาสอบมากนะเอาเดินได้นะ
เอาเดินได้ เดินแบบไหนแบบนี้
แบบจอมจอม
เฮ้ย
จอมเดิน
เดินได้ค่ะเดินแบบเกอิชา
เออ
อย่างโซเฟีย
ใส่เสียง
น้องอา ตัวองค์หญิงมาจังได
<laughs>
ไปเที่ยวทุกวัน
เออ
ว่าลูกว่าจังไหนสิ
แม่นว่ะ
ในยามลูก
เฮ้ยเธอไปทำอะไร
เออเออเออ
เพลงอะไรแม่เพลงใหม่ด้วยครับเดี๋ยวมีเพลงใหม่
อ่า
เออ
เอาพ่อนนบางนาแม่นบ่
แม่นบ้า
เออ ได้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 
หรือเอาพ่อมดเนี่ย หรือเอาพ่อมดบังใจ ถ้าบ่รู้ตนลูกเด้อกะยาน กะยานแม่นุชนะเด้อพ่อ
โอเคใช่ไหมแม่
โค้งเจียบ
บ้านได้อีกแล้ว ฝากพี่น้องครับซิงเกิลใหม่ครับอุ๋งอิงเฟียสกับพี่จินตลาพูนลาภนะครับยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับบอกให้แน่
เวลาสามโมงเช้านะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
สร้างผสมน้องฮักนะครับ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ เอาว่าไปครับ
ครับต่อไปวันที่ยี่สิบสามก็เป็นอ่า cover ของน้องโซเฟีย
ครับผม
ตัวแฟนมาจากไหน
ครับ
นะครับ
ครับ
ฝากพี่น้อง
ฝากฝากซิงเกิลไปในเรื่องพาสนาใดใจดำ
ฮะ
ไปใส่เสียงวันที่หนึ่งครับ
เป็นอย่างก็
ผาชนะใดใจดำครับ
มีฉากต้นไม้ต้นอย่างว่าได้เรียนบ่
โอ้ยอันคือสิบ่ถึงเสียนนท์หรอกครับเพราะว่าบ่มีเงินจ้างหรอกครับเอาแต่ซุ่มงูงูปลาปลาไปเล่นครับพอเอกไม่หน่อยจังซี่ล่ะครับ
เอาเก้าอี้ออกก่อน โอ้มันงูปลาบางไหนเนี่ย
<laughs> พวกหญิงจังซี่ล่ะครับ
เสือเล่า
ไทยเอวีวันที่ห้าครับผมไปเด้อ
ครับผมครับ
ภาชนะใดครับ
ได้มือปล่อยไป
ยังครับผมต้องลอกกระบอดอีกเทื่อหนึ่งครับ
เออโชว์มันจะโชว์ข้างหน้าใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เออ ชูนิ้วเอานิ้วขึ้นอย่างเงี้ยเอาออกเออประมาณนั้น แล้ววันนี้ก็สวยแท้ เออ
อายุตอนนี้พอดีเลยไฟมันสมมุติ
เดี๋ยวให้พ่อนั่นออก พี่คะลบเก้าอี้ออกมาให้ด้วยได้ไหม
สองตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออ เออ เออลงลงไปอีกขยับลงไปอีก ขยับ ขยับลงไปอีกลูก ทางวิวเหมือนเมื่อกี้ ขานั้นซะ เอาออกขาขวาดูขาขวา ให้ชิดชิด ชิดมาข้างหน้าแล้วก็ ยกเข่าขึ้น เออ ใช่ หนูก็เยอะมาอีก บังหัวบอลโจพอดีเออตรงกลาง เดี๋ยวไปผู้หญิงเดี๋ยวมา นี่ให้ให้บังหัวเราพอด เออได้ไหม
ต่อได้ไหม
เออมาอีกขยับมานิดเดียวโอเคลงเลย โอเคลูก เออทำได้ไหม ซื้อปากนิดนึง
เอาพี่น้องยิ้ม
ซื้อปากนิดนึงกระดกนิ้วขึ้นมาตรงคางเชยคาง ซื้อปากปล่อยปากอีก นิ้วอะไรด้านนี้ลงด้วยเออ ซื้อปาก เชิดหน้าขึ้น เอานิ้วเชยคางเลย โอ้ยก้มหน้านิดนึงลูก มองไหม อ่ะเอามือหนู เออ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 
ตั้งกบ
เอามาเลยลูก อันนี้ยิ้มแบบฟันเลย
พ่อการใจอย่าว่าหนาหัวนี่เหรอ
ยิ้มแบบฟันเลยเด้อครับ
ลบอะไร
เอามือนี้ขึ้นมา ใช่มือนี้อยู่ กำไว้อย่างนี้นะลูกข้างล่าง เยอะขึ้นไปเยอะไปเออประมาณนี้ ยิ้มเลยนะคะอันนี้
โอ้ยก่อนจะได้ลูกเนาะก่อน
ยิ้มเปิดตาสวยๆยิ้มเลยค่ะ ยิ้มเลยลูก
มองไปโน่นมองไปโน่นเดี๋ยวจะมองกระจกมานี่
พ่อกะใช้หัวไอ้หลานได้เลย
เอาบังกระจกใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เหรอ จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
พร้อมแล้ว เคลียร์แล้ว
จะขึ้นแล้วนี่จะขึ้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว เต้นแล้วอุ้ยอุ๋งอิงจะขึ้นแล้วนี่เห็นไหมอุ๋งอิงจะขึ้นแล้ว เร็ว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  ป๊าด สวยมากเลย
มาถ่ายด้วย
อ่ะ
เพื่อนมาถ่ายด้วย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฟังกันขึ้นมาครับสวัสดีครับ